หมายเลข สามสิบเจ็ด ค่ะนางสาวปณิตาเฉลิมบูรณวงศ์ค่ะ
Galaxy เอส หก Edge และซิมเบอร์สวยจาก เอ ไอ เอส รายเดือน พร้อมแสดงความยินดีกับผู้ได้รับตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันสิบห้า ด้วยครับ
และเธอจะเป็นตัวที่ผลิตภัณฑ์ชุดว่ายน้ำ บี เอส ซี ผลิตภัณฑ์รองเท้า บี เอส
สิ่งที่คิดว่าทำให้หนูได้รางวัลใช่ไหมคะ น่าจะเป็นเรื่องความพร้อมค่ะ ตอนแรกหนูอยากให้เต็มที่ก็คือทำให้ถึงรอบลึกที่สุดคือ top ห้าค่ะ จากนั้นมาหนูก็มีความรู้สึกว่าได้ถ้าได้ top ห้าก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่แบบคือดีสำหรับหนูแล้วค่ะ
ตอนตอบคำถามอะครับเป็นไงบ้างเรา
ตอบคำถามก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าก็คิดว่าตัวเองทำได้ดีค่ะ การประกวดนางงามเวทีนี้เป็นเวทีแรกค่ะ
ก่อนหน้านี้ไม่เคยไปที่ไหนเลย
ใช่ค่ะ ขั้นแรกน่าจะในเรื่องของการฝึกภาษานะคะ แล้วก็ฟิตหุ่นค่ะ หนูเชื่อว่าสาวๆจากหลากหลายประเทศต้องหุ่นดีแน่นอนค่ะ ยังไม่ได้เจอแม่เลยค่ะ ค่ะ หนูก็อยากเดินแฟชั่นโชว์ต่อไปนะคะ แต่ว่าถ้าเรื่องของละครก็ดูความเหมาะสมค่ะ ค่ะ ในฐานะที่เรียนคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์นะคะ ซึ่งคณะของเราสอนให้คนเป็นคนดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ สโลแกนของคณะของเราคือช่วยเหลือเขาเพื่อให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ ซึ่งหนูตอนนี้หนูได้ดำรงตำแหน่ง Miss Universe Thailand ใช่ไหมคะ หนูจะช่วยเป็นกระบอกเสียงในการประชาสัมพันธ์สิ่งต่างๆค่ะ และหนูเชื่อว่าในความเป็น Miss Universe Thailand นะคะทำให้หนูมีศักยภาพใน ด้านต่างๆ ที่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้มากขึ้นค่ะ การเป็นตัวของตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าถ้าเราเป็นในแบบของเราเราก็จะไม่เราก็จะไม่เหมือนใครค่ะ เงินรางวัลที่ได้เหรอคะ หนูคงเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาก่อนค่ะ แล้วก็อ่า คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตหนูนอกจากคุณแม่ก็คือคุณตากับคุณยายที่เลี้ยงหนูมาตั้งแต่หนูยังเล็กๆอะค่ะ คุณตากับยายคุณตากับคุณยายไม่เคยทำให้หนูรู้สึกว่าหนูขาดพ่อ ท่านเลี้ยงหนูมาดีมาก หนูอยากดูแลแล้วก็ตอบแทนท่านจากใจจริง ๆ ค่ะ ค่ะ ก็อยากฝากแฟนนางงามทุกๆคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้แนทในเวทีระดับโลกด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามในทุกอย่าง ขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้รูปรูปใน ไอ จี ที่แท็กมาข้อความใน Facebook ทุกอย่างหนูรับรู้หมดนะคะ แต่ว่าบางทีอาจจะไม่ได้ตอบเพราะว่าเราต้องทำตามกฎแล้วก็ทำตามทำตามกิจกรรมของกองประกวดอะค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ